ที่สุดท้ายแล้วนะคะ มานั่งรอดูน้ำพุนะคะ น้ำพุคล้ายๆน้ำพุร้อนบ้านเรานะคะ ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวมานั่งรอดูด้วยนะคะ ต้องเสียค่าบัตรนะคะ ถึงจะได้เข้าชมค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาจะไม่เก็บค่า เอ่อ บัตรเข้าชมนะคะ เมื่อก่อนจะเข้าชมฟรีนะคะ ก็จะมีเป็นบางช่วงบางเวลานะคะ ต้องนั่งรอดูนะคะ ตกใจนะคะ ขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คิดว่าเขาจะพุ่งสูงนะคะ วิ่งรีบวิ่งนะคะ ตกใจมากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเองแบบธรรมชาตินะคะ แบบเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนน้ำพุร้อนบ้านเราเลยนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ กว่าเขาจะพุ่งขึ้นแล้วก็ค่อยๆไหลลงนะคะ ค่อยๆลง ค่อยๆลงนะคะ จนหมดนะคะ เขาก็ผุดขึ้น ผุดขึ้น ผุดขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน น้ำนองเต็มเลยนะคะ อันนี้เขาไหลลงหมดแล้วนะคะ ผุดขึ้นแล้วก็ไหลลงหมดแล้วนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ก็จะมีคล้ายๆดินนะคะ ดิน ดินแดงโคลนนะคะ ขึ้นมาด้วยนะคะ พรก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ที่เยอรมันนะคะ
กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้สี่โมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ สี่โมงสิบเจ็ดนาทีกลับบ้านขับรถอีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ บ้านทั้งวันนะคะวันนี้ตั้งแต่เก้าโมง ออกจากบ้านตั้งแต่เก้ โมงนะคะ
Ein einziger Ausweg.
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ